โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะ HIV ครับยังคงเป็นปัญหาสำคัญของไทย โดยล่าสุดครับทางกรมควบคุมโรค เปิดเผยว่าในปี 2568 นี้ครับมีผู้ติดเชื้อ HIV สะสมกว่า 500,000 คน และมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ถึง 13,357 คนเลยทีเดียวครับ ส่วนใหญ่เนี่ยติดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ป้องกันครับ แต่ข่าวดีก็คือทุกวันนี้ครับทุกคนเนี่ยสามารถที่จะตรวจ HIV ได้ฟรีได้ด้วยตนเองแล้วนะครับ เพียงขอชุดตรวจผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือไปตรวจได้ที่โรงพยาบาลในสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ปีละ 2 ครั้งครับ การที่รู้ผลเร็วนะครับก็คือการดูแลตัวเองและป้องกันคนที่คุณรักครับ กินยาต้านไวรัสอย่างสม่ำเสมอ ลดโอกาสแพร่เชื้อได้จนเป็นศูนย์ ตรวจเร็ว รู้เร็ว รักษาเร็ว เท่ากับปลอดภัยนะครับ อย่ารอให้สายเกินไป ตรวจวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าครับ